สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Jamess Vogel นะครับ เนื่องในโอกาสต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจมก็เลยอยากจะชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับคำว่า year resolution นะครับ มันคือการตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าในปีนี้เราอยากที่จะพัฒนา skill อะไร เราอยากที่จะเรียนรู้อะไรนะครับ โอเคครับ งั้นไปชมกันเลยครับ ซึ่งประโยชน์ของ year resolution นะครับ มันก็คือเหมือนเป็นการตั้งเป้าหมายนะครับ มันทำให้เราไม่ลืมนะครับว่าปีปีนี้เราอยากที่จะพัฒนาอะไรนะครับ แล้วในการตั้ง year resolution นะครับ เราอยากตั้งอะไรที่มันเป็นนามธรรมเกินไป เช่นแบบเราอยากรวย เราอยากมีความสุขอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะ มันดูเป็นนามธรรมจริงๆครับ เราต้องตั้งให้มันเป็นแบบเป็น goal ที่ชัดเจนว่าเราอยากรวยก็คือเราอยากจะเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ในเดือนเดือนนี้ อย่างเช่นเจมอ่ะเจคิดว่าเจมจะออมเงินด้วยแบงค์ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดข้างในกันต่อ โดยการทำ year resolution นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องหาสมุดมา หรือจริงๆจดใน iPad ก็ได้ แต่เจมแนะนำเป็นพวกสมุดน่ารักน่ารักมากกว่า คือถ้าเราเขียนอะไรผ่านด้วยน้ำหนักมือแล้วแบบจากปากกาจริงๆอ่ะ มันรู้สึกแบบ feeling มันดีกว่า แล้วมันสามารถสามารถเก็บได้นานกว่า เพราะบางที iPad ใช่ไหมบางทีเราจะจบแล้วอาจจะแบบเครื่องเต็มมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากให้มันเป็นสมุดอ่ะ มันจะทำให้เราบันทึกแล้วเก็บเป็นความทรงจำของเราได้ง่ายกว่า หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เขียนมาเลย list รายการมาเลยครับ กี่ข้อ สิบ ยี่สิบ ข้อแล้วแต่ของทุกๆคนเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาตั้ง deadline กันว่าเราอ่ะจะทำให้มันเสร็จประมาณประมาณระยะเวลาเดือนไหนอะไรยังไงนะครับ ที่เราจะมี goal ที่ชัดเจนเราจะได้เดินหน้าทำให้มันได้สำเร็จนะครับ ตาม goal ตาม deadline ที่ตั้งไว้ แล้วมันจะเป็นการกระตุ้นเราด้วยนะครับ จากนี้นะครับ เราอาจจะแบบเอา Post-it มาแปะหัวเตียง หรือมาแปะที่ใดก็ได้ หรือแบบอาจจะเขียนโน้ตในโทรศัพท์อะไรก็ได้ให้เรามันเห็นมันครับ แล้วแต่วิธีของทุกคนเลยว่าทุกคนสะดวกที่จะทำโน้ตแปะหัวเตียง หรือจะทำในโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่อย่างน้อยมันทำให้เราแบบกระตุ้นไปเนาะ แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันดูกดดันเกินไป แล้วก็พิมพ์เก็บไว้ในโน้ตในโทรศัพท์ก็ได้ แต่แบบอาจจะแบบไม่ต้องเอาแบบให้มันมาเครียดจนเกินไปนะฮะ อันนี้คือแล้วแต่ความ flexible ของทุกคนเลยนะครับ ว่าทุกคนถนัดแบบไหน ซึ่ง year resolution ของเจมนะครับ ก็จะมี สิบ ข้อเนาะ ข้อแรกนะครับก็คือเปลี่ยนลุคให้ตัวเองครับ คือเมื่อก่อนเจมเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงๆตอนที่เจมไปเรียนอ่ะ เจมมีกางเกงยีนที่แบบว่าสองตัวสียีนกับสีดำอ่ะ แล้วก็ใส่สลับกันเว้ย แล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต เอ้ยไม่ใช่ แล้วเสื้อก็จะเป็นเสื้อยืดสลับกันไปเรื่อยๆ แล้วแบบรองเท้าก็คือรองเท้าเดิมๆทุกวัน เพราะว่าเจมขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจแบบขี้เกียจเปลี่ยนรองเท้า ก็คือแต่งตัวแบบเดิมๆ ในปีนี้นะครับ เจมก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเจอยากจะเปลี่ยนลุคนะครับ ให้มีความเป็นสายเกามากขึ้นหรือจะแบบขึ้นขึ้นรูปเนาะ โอเคครับ อยากได้มาประมาณนี้ อยากอยากที่จะพัฒนา คือเจมก็เล็งกระเป๋าเล็งเสื้อผ้าไว้นู่นนี่ไว้เต็มแล้วแหละ <laughs> สองครับ ก็คืออยากจะที่ออมเงินนะครับผม ด้วยแบงค์ห้าสิบบาท ซึ่งจริงๆเมื่อปีที่แล้วอะเจมทำได้แล้ว แต่ว่าเจมทำได้ประมาณ สองสาม เดือนอะแล้วมันก็แบบ ไม่ทำแล้ว <laughs> ซึ่งปีนี้เจมตั้งเป้าหมายว่าเจมต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ครับ ทั้งปีเลย ข้อที่สามครับ ออกกำลังกาย คือเจมเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยทุกคน ไม่ออกแบบไม่ออกจริงๆ คือจริงๆเจมเป็นคนชอบเล่นกีฬานะ แต่แบบพอเล่นกีฬามันก็ต้องมีเพื่อนอะเจมแบบไม่ชอบวิ่งอะไม่วิ่งแบบไม่ชอบเล่นกีฬาเล่นคนเดียวชอบตีแบดเล่นบาสหรืออะไรที่แบบมาทำหลายๆคนอะแต่ว่าการที่เราจะทำแบบนั้นได้มันก็แบบ อืม ยากกว่าจะชวนเพื่อนกว่าจะนู่นนี่นั่นแล้วด้วยความที่เจมแบบไปกลับด้วยแม่งก็แบบลำบากก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลย ปีนี้เจมจะออกกำลังกายที่บ้านให้ได้ทุกคน อาจจะ sit up อยากจะกระโดดเชือกอะไรต้องทำให้ได้ครับ อย่างน้อยจะอยากทำให้ได้ประมาณ สาม วันต่อสัปดาห์นะครับ แบบวันละครึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีอะไรก็ได้ประมาณนี้ ข้อที่สี่ครับทุกคนหาแฟนครับ ข้อนี้มีอะไรครับ ข้ามครับ <laughs> ต่อไปข้อที่ห้าครับ ทาสกินแคร์ทุกวันครับ คือเจมไม่ได้ดูแลตัวเองเลย หก เดือนหลังอะคือเจมอะไม่ได้ทาสกินแคร์เลย เจมไม่ได้ทาแต่กันแดดทาอยู่แต่ทาลวกๆแล้วแบบว่า คือไม่ได้จัดการเลยแบบปีนี้เจมตั้งใจว่าเจมต้องทาสกินแคร์แบบบำรุง แต่แบบให้ตัวเองดูดีแบบเออไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอ่ะปีนี้เจมต้องทำให้สำเร็จให้ได้ครับ ข้อหกครับ พักผ่อนให้เพียงพอ คือเทอมที่ผ่านมาหรือแบบปีที่ผ่านมาเจมแบบโหเครียดมากทุกคนเจมเรียนเจมเจมร้องไห้เลยแบบเครียดมากกับการเรียนแล้วเจม manage เวลาไม่ได้เลยคือ แล้วมันยิ่งเรียนออนไลน์ด้วยมีช่วงหนึ่งที่แบบเรียนออนไลน์ เจมนอนตีสี่ตีห้าทุกวันอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยมาก แล้วตอนเจมไปเรียนที่มหาลัยเนาะแต่แต่ช่วงนั้นมันอยู่ยังไปกลับอยู่ คือเจมบ้านอยู่แถวจุฬานะทุกคนแต่ว่าเจมเรียนอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตคือเจมอะนอนประมาณตีสองแล้วเจมต้องตื่นหกโมงเจ็ดโมงเพื่อไปเรียนทุกคนแบบมันนอนน้อยมากๆทุกคนปีเนี้ยเจมเลยอยากจะที่จะแบบเป็น manage เวลาการนอนพักผ่อนให้มากขึ้นอย่างน้อยจะอยากนอนถึงหกถึงแปดชั่วโมงครับ ข้อเจ็ดครับ ข้อนี้นะมันเป็นอะไรที่แบบว่า พิเศษมากซึ่งไม่คิดไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมคือเจมไปดูของช่องของพี่ชิโนทูแชร์นะครับ คือแบบนี้ เราเห็นพี่เขาอะไปเที่ยวแล้วเจอแบบเฮ้ยมันน่าสนใจคือเจมอะไม่เคยดูหนังคนเดียวไม่แบบไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวรู้สึกว่าเป็นคนขี้เหงา <laughs> ถ้าไม่ค่อยแบบมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ก็อยากจะลองที่แบบไปเที่ยวคนเดียวคนเดียวสักครั้งอยู่อาจจะต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะทำให้ได้ครับ แต่จริงๆอยากไปต่างจังหวัดนะ ข้อแปดครับ จัดระเบียบดิจิทัลครับ ข้อนี้จริงๆแหละเจมแนะนำให้หลายๆคนทำเลยนะ เพราะว่า เอออย่างเช่น ปิดการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ที่แบบมันไม่จำเป็นอะเออ มันไม่จำเป็นอะแบบกดไลค์รูปใน ไอ จี เด้งๆตลอดเวลาหรือนู่นนี่นั่นอะคือถ้ามันไม่จำเป็นอะเราเราเอาออกก็ได้ละอืม หรือการจัดไฟล์ข้อมูลในคอมนะครับแบบสร้างโฟลเดอร์เถอะ หรือว่าใน iPad ในใดก็ตามอ่ะกดสร้างโฟลเดอร์ให้มันแบบจัดให้มันเป็นระบบมากขึ้น แล้วเวลาหางานอะไรอ่ะ มันก็จะแบบทำให้ง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ เออ หรือเป็นการเรียงแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก็ได้ง่ายๆเลยว่าแบบอ่ะอาจจะแบ่งเป็นสีก็ได้ หรือว่าอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่เลยว่านี่แบบ photo โฟลเดอร์อันแล้วก็เนี่ยใช้บ่อยมาไว้ด้านหน้านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบ่งแบ่งไปตามที่เราถนัดเนาะแล้วแต่ของตัวเองเลย ข้อที่ เก้า นะครับ ฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่าตอนนี้เจนกำลังฝึกอยู่นะครับ เจนกำลังฝึกฟังพอดแคสต์ของ The Standard อยู่นะครับ
Have you tried podcast? RuPaul. We love RuPaul.
จริงๆ คอนเทนต์เนี้ยเจมก็ไปดูของพี่ New Year New You มาใน The Standard ด้วยก็แบบเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับ ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับที่เจมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ทำเลยก็คือการเขียน Diary นะครับ นี่จะมีสมุดมาแล้ว ก็คือการเขียน Diary นะครับ แต่ก็คนอาจจะกับกังวลแบบไม่สนเอ้ย เราเป็นคนขี้เกียจแบบเขียนไม่ได้หรอก ใครจะนั่งเขียนได้ทั้งวันใช่ไหม ซึ่งเจมจะทำให้ทุกคนง่ายกว่านั้นนะครับ คือเจมก็ขี้เกียจเขียนยาวๆเหมือนกัน แต่ว่าเจมอาจจะแนะนำให้ทุกคนเขียนแบบนี้นะครับ เป็นการอ้อแล้วสมุดที่จะซื้อมาแบบอยากก็อยากให้แบบเป็นช่องตารางวันที่เนาะยังอยู่ไหนอะหาก่อนนะทุกคน นี่ทุกคน คือเราอยากคือแบบเป็นช่องตารางนี้ก็ได้แบบไปซื้อมูจิหรือซื้อที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นตารางช่องอะก็คืออยากจะเขียนอารมณ์ประมาณว่าในหนึ่งวันอะเรามีเรื่องที่เราประทับใจอะไรบ้าง หรือแบบเราแบบรู้สึกว่าเรา fail กับเรื่องนี้จังเลยเราก็เขียนบันทึกไว้สั้นๆเท่านั้นพอไม่ต้องมาไล่ละเอียดว่าตื่นเช้าฉันทำอะไร ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็ลองลองดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ year resolution ของเจมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจมก็แบบพยายามที่จะทำให้ได้อยากให้เพื่อนๆได้ได้ลองตั้งกันเนาะว่าทุกคนอยากที่จะพัฒนาอะไรอยากจะเป็น better than me อะไรในตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ลองดูนะครับผม วันนี้เจก็มาแชร์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอ้ากดกระดิ่งดิ ให้เจมด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย